คนที่ฟังครั้งแรกนะคะ ยังดูภาพตรงนี้อะไรเอ่ยที่มันเด่นที่สุดคะ
เจอ
ที่เด่นก็คือตัวนี้ใช่ไหมพวกเจอรี่ใช่ไหม นะ แล้วเสียงก็เช่นกัน เสียงที่เด่นเนี่ยคือเสียง เนี่ยเสียงที่ที่มันเด่นออกมา นี่แล้วก็ในห้องนี้ก็เช่นกันนะทุกคนดูห้องนี้นะคะ อะไรที่เด่นในห้องนี้
อาจารย์
นี่
ไฟไฟ
อ่ะอาจารย์เด่นไฟเด่น
เฮ้ยหนูมอง
จอเด่น
อาจารย์
ช่องว่างอาจารย์ช่องว่าง
ไอ้พวกนี้เด่น นะคะ แล้วก็อ่ะกลับมาดูภาพนี้อีก
ไฟเสียแล้ว
พวกนี้เด่นใช่ไหม
ค่ะ
แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่เด่น แต่เรามักจะมองข้าม คือ
สีฟ้า
ช่องว่าง
คือสีฟ้า
ช่องว่าง
ใครบอกสีฟ้า
space อาจารย์ space
นี่เหรอ
ไม่ใช่
ช่องว่าง
มันเป็น
สิ่ง
อาจารย์
สิ่งที่เล็ก
หนึ่งที่เด่นเนี่ยก็คือเนี่ยไอ้ส่วนเนี่ยพื้นสีขาว
แต่เรามองไม่เห็น
พื้นสีขาวเด่นใช่ไหมแต่เรามักจะมองข้าม เพราะว่ามันไม่สะดุดตาเท่ากับไอ้พวกนี้ใช่ไหมเสียงก็เช่นกัน เสียงพวกนี้เด่น มีเสียงอะไรอย่างอื่นเด่น
เสียงขวัญกินยา
ขวัญเอาน้ำให้อาจารย์หนึ่งถ้วยเนี่ยเสียงพวกนี้คือเด่น แต่ที่จริงมีเสียงอีกเสียงหนึ่งที่เด่นกว่า เด่นกว่าเสียงพวกนี้อ่ะ
เสียงเงียบ
คือเสียงอะไร
Silence
เสียงแห่งความเงียบ ห้องนี้ก็เช่นกัน อาจารย์เด่นพวกคุณเด่นไฟเด่นจอเด่นพวกนี้เด่น แต่อีกสิ่งหนึ่งที่เด่นคือ
เพดานความว่างเปล่า
Space
คือ space ใช่ไหมที่จริง space เนี่ยมันใหญ่กว่ามันเด่นกว่า ฉะนั้นอาจารย์ต้องการเนี่ยให้เห็นเนี่ยสองสภาวะนะคะ คือสภาวะของสภาวะของ
ที่อาจารย์กินยา
ของน้ำขอน้ำอาจารย์ถ้วยหนึ่งสิ อ่ะถ้วยถ้วยอาจารย์อยู่นี่ มีสองสภาวะนะคะ คือสภาวะเจ้าของ เจ้าของคือความว่าง กับสภาวะของแขก ความแตกต่างของเจ้าของกับแขกก็คือเจ้าของอยู่ถาวร แต่แขกมาแล้วก็แขกไป เข้าใจไหม นะ เสียงพวกนี้คือเสียงเป็นเป็นแขก แขกมาแขกไป ความเงียบอยู่ถาวร ใช่ไหม ห้องนี้ก็เช่นกัน ความว่างตรงนี้คือเจ้าของจริงๆของบ้านนี้ แม้กระทั่งหัวกับอโยชาก็ยังเป็นแขกของบ้านนี้ เพราะแขกมาแขกไป
บอกอาจารย์
ไม่รู้เมื่อไหร่
พวกตึกพวกอิฐพวกอะไรในที่สุดเนี่ย แขกมาแขกไป แต่ช่องว่างจะอยู่ เพราะเป็นเจ้าของจริงๆ ใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมสองสภาวะอย่างนี้ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจนะคะ เกิดอะไรขึ้นในคืนที่พระเจ้าท่านตรัสรู้ คืนนั้นนะคะ ท่านค้นพบว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะ จิตใจของมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะ มีสภาวะที่เป็นประภัสสร คือเจ้าของบ้านของเราจริงๆเนี่ยคือตรงนี้อ่ะที่ท่านเรียกว่าประภัสสรเนี่ยก็คือบ้านที่มันโล่งๆว่างๆที่อาจารย์มาเรียกว่าช่องว่างของใจ ตรงนี้คือเจ้าของจริงๆแต่มีแขกที่เข้ามาเป็นอาคันตุกะ อาคันตุกะตรงนี้ก็คือเจอรี่สามตัว ใช่ไหมความคิดความจำความรู้สึกซึ่งแขกสามตัวนี้มาจากไหน มาจากไหนคะแขกสามตัวนี้ก็มาจาก
เจออะไร
มาจากเจอรี่ข้างนอก คือภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสน่ะ ใช่ไหมเนี่ย ภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยก็มาจากไหนอ่ะก็มาจากเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆที่เราเข้าไปเนี่ยเกี่ยวข้องเนี่ยนะที่เป็นภาพคลื่นลมในมหาสมุทรปัญหาอะไรเยอะแยะเนี่ยรวบลงไปแล้วก็เป็นปัญหาต่างๆที่มากับภาพเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหมดนี้มันก็เรียงเข้ามากลายเป็นแขกเนี่ยในบ้านของเรา เห็นไหมพอแขกในบ้านของเราแล้วมันก็มามามารุมมาตุ้มเราเนี่ยมารุมมาตุ้มเราอ่ะทีนี้คุณดูนะคะ ถ้าสมมุติอ่ะถ้าสมมุติหัวเนี่ยนะเป็นเจ้าของบ้านนี้อ่ะสวยงามใช่ไหมพวกเราเป็นแขก ถ้ามีแขกสักคนหนึ่งเนี่ยที่บอกว่าโอ้ยหัวเธอใจดีจังเลยฉันอยากอยู่ต่อขออยู่บ้านของเธอบ้านใต้ดินตรงนี้อยู่ต่อแล้วอยู่ต่อ forever เนี่ยได้ไหมโอ้ยถึงแม้จะเมตตาอะไรยังไงเนี่ยเจอรี่ต้องเข้า เพราะว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นอาณาจักรของเราเราจะเดินเหินอยู่ยังไงนะจะถอดเสื้อผ้าเดินก็ได้เพราะมันของเราแต่ถ้ามีแขกแปลกปลอมเข้ามาสักหนึ่งคนเนี่ย เราไม่เป็นอิสระแล้ว และนี่คือปัญหาของมนุษย์ ปัญหาของมนุษย์คือบ้านของเราเนี่ยนะโดยดั้งเดิมแล้วเนี่ยว่างๆโล่งๆแต่บ้านหลังนี้ได้ถูกแขกเนี่ยนะยึดไปหมดแล้ว แขกที่เนี่ยมาจากเนี่ยเนี่ยข้างนอกเนี่ยอะไรต่ออะไรที่ทั้งเรื่องการงานครอบครัวอะไรต่ออะไรมันเข้ามาแล้วมันก็มายึดเนี่ยนะบ้านของใจไปหมดแล้วก็มาไม่ใช่ยึดอย่างเดียวนะมาทำร้ายเจ้าของบ้านด้วย ทำร้ายเจ้าของบ้านด้วยมาถล่มมาจิกมาข่วนมาเตะมากระทืบจนกระทั่งเราเนี่ยนั้นน่วมไปหมดเลยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ นะคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์อ่ะมาดูอีกทีถ้าเราอธิบายนะในลักษณะของเฟอร์นิเจอร์อ่ะคุณดูนะคะ ตัวกาย อิสรภาพของตัวกายเนี่ยก็คือการสามารถเดินเหินเข้าไปในช่องว่างของกายเห็นไหมช่องว่างของกายเนี่ยนะดีมากเลยนะ important มากเลยเพราะว่ามันให้อิสรภาพในการเดินเหินเนี่ยของตัวกายใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่รู้ว่า เนี่ยไอ้ช่องว่างตรงนี้เนี่ยดีให้อิสรภาพกับตัวกายในการเดินเหินคิดว่าอู้ไปเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ดีกว่าแล้วไปไอเคียนะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ใส่ใส่ใส่ ยิ่งใส่มากลงไปเท่าไหร่ ช่องว่างของกายก็ น้อยลงเท่านั้น เห็นไหมเดินไปแล้วก็ไปชนนะชนแล้วก็ไปบ่นก็ไปด่าไอ้โต๊ะเก้าอี้ทำไมที่จริงเราไปเตะเขาก็ไม่ได้เตะเราสักอย่างแต่ไปด่าเขาใช่ไหมสิ่งที่ขาดไปทันทีก็คืออิสรภาพของตัวกายในการเดินเหิน ยิ่งมีเฟอร์นิเจอร์มากเท่าไหร่ ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ช่องว่างของกายให้อิสรภาพแก่ตัวกายในการเดินเหิน ช่องว่างของใจ ก็ให้อิสรภาพแก่ตัวใจ นะในการในการเดินในการอยู่อย่างอิสระเช่นกัน เข้าใจไหมตรงนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรู้จักช่องว่างของใจ ว่ามันให้อิสรภาพเนี่ยของให้กับตัวใจของเราเนี่ยในการที่จะอยู่อย่างอิสระได้ ถ้าเราไม่รู้ตรงนี้เนี่ยก็ก็ มันก็เสร็จละนะ ฉะนั้นอยู่ยากฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้ ตรงนี้คือภูมิปัญญาของพระเจ้าที่ท่านเนี่ยนะมาผัวเอาคืนที่ท่านตรัสรู้ ก็หมายความว่ามนุษย์ทุกคนในโลกนี้ล้วนมีสภาวะของใจประภัสสรนี้ทั้งสิ้นไม่ยกเว้นเลยทุกคนมีเหมือนกันหมดเท่าเทียมกันหมด แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเห็นได้เพราะว่าบ้านของเขาถูกแขกยึดไปหมดแล้ว แล้วแขกเหล่านี้เอาไม่ออกด้วยเพราะมันมองไม่เห็น ถ้าแขกแปลกหน้าเนี่ยเข้ามานะยึดบ้านของกายอย่างนี้เนี่ยเรายังรู้อาเรียกตำรวจมานะไล่มันออกไปอะไรต่ออะไรเนี่ยนะขู่เข็นมันออกไปได้ยังลากออกไปได้ใช่ไหม แต่แขกแปลกปลอมเนี่ยนะที่เข้ามายึดบ้านของใจเนี่ยไม่มีทางรู้เลยถ้าพระพุทธเจ้าไม่บอกนะเราหมดสิทธิ์เลย หมดสิทธิ์ที่จะรู้ข้อเท็จจริงอันนี้เข้าใจไหมนะคะฉะนั้นการฝึกสติปัฏฐานสี่เนี่ย พระพุทธเจ้าให้เรามาเพื่อเป็นเครื่องมือที่จะไล่แขกแปลกหน้าพวกนี้เนี่ยออกจากบ้านของใจเพื่อที่จะมากอบกู้อิสรภาพของตัวใจกลับคืนมา ตรงนี้สำคัญนะคะเป็นข้อมูลตรงนี้คือปัญญาหัวหอกนะที่เราจะต้องรู้ฉะนั้นเวลาที่คุณไปคุยกับใครเนี่ยนะทุกคนเนี่ยทางทางด้านเซนเนี่ยเขาถึงบอกว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะมีจิตเดิมแท้ที่เหมือนกันหมดจิตเดิมแท้จิตก็คือจิตประภัสสรแต่เขาใช้คำว่าจิตเนี่ยเป็นประธานเข้าใจไหมก็คือใจประภัสสรเนี่ยมนุษย์ทุกคนมีเท่าเทียมกันหมดแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นได้